รางวัลเลข 6 ตัวเลขที่ออกได้แก่ หมายเลข 229390 229390 เลข 5 ตัวได้แก่หมายเลข 29390 29390 เลข 4 ตัวได้แก่หมายเลข 9390 9390 เลข 3 ตัวได้แก่หมายเลข 390 390 เลข 2 ตัวได้แก่หมายเลข 90 90 และเลข 1 ตัวท้ายได้แก่หมายเลข 0 หมายเลข 0 ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลข 6 ตัวก็เป็นออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปแม่นจะได้สืบต่อออกเลขรางวัลหวยตำราฝัน 4/40 ຂໍໃຫ້ພະນັກງານອອກເລກລາງວັນໄດ້ອອກມາປະຈຳໜ້າທີ່ຢູ່ອຸປະກອນອອກເລກລາງວັນ. ແລະ ໃນໂອກາດຕໍ່ໄປ ຂໍຮຽນເຊີນຄະນະກຳມະການຜູ້ຕາງໜ້າຈາກກະຊວງການເງິນ ໄດ້ໃຫ້ກຽດຂຶ້ນກົດປຸ່ມອຸປະກອນອອກເລກລາງວັນເປັນຄັ້ງທີ